สวัสดีค่ะ ห้างทองหวังอยากมีสาขาบ้านเอื้อนะคะ วันนี้จะมานำเสนอสร้อยคอทองคำหนัก 1 บาทนะคะ เป็นลายโชจี้นะคะ ลายที่ 1 ค่ะ จะเป็นตัวเส้นจะเป็นทองลายเบนซ์นะคะ ตัวนี้ตัวเส้นค่ะ แล้วก็จะโชจี้ด้วยลาย infinity ค่ะ ลายที่ 2 ค่ะ ตัวเส้นจะเป็นงานสี่เสานะคะ จะเป็นโชว์โลมานะคะ โลมาคู่ค่ะ ลายที่ 3 นะคะ จะเป็นงานลงยานะคะ ลงยาสีแดงดอกไม้ค่ะ ส่วนลายที่ 4 ค่ะ จะเป็นงานตัวเส้นจะเป็นงานสี่เสาเหมือนกันนะคะ จะเป็นโชว์หัวใจค่ะ เป็นงานพลอยนะคะถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมได้ที่สาขาบ้านเอื้อนะคะ โทรสอบถามได้ที่ 056 ค่ะ 200 499 ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ